สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็จะมานำเสนอการแยกขยะกันค่ะ ก่อนอื่นเราต้องขอแนะนำตัวสมาชิกของเราก่อนนะคะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันเด็กหญิงปณิตาอ่อนดาบ นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 6.1 เลขที่ 20 ค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันเด็กหญิงสุนิสาทองเหลือ ชั้นประถมศึกษาปีที่ 6.1 เลขที่ 21 ค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อเด็กหญิงนภศรสุขฝัน อยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่6/1ค่ะ เลขที่ 23 ค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันเด็กหญิงบุษยมาศ เหม็นแดง อยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่ 6.1 เลขที่ 24 ค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันเด็กหญิงธนชาน้อยนาค อยู่ชั้นป .6.1 เลขที่ 25 ค่ะ
ถังสีน้ำเงินใช้สำหรับขยะทั่วไปที่ย่อยสลายไม่ได้ เช่น หลอดพลาสติกและพลาสติกใส่อาหารค่ะ
สีเหลืองใช้สำหรับใส่ขยะรีไซเคิล เช่น ขวดพลาสติกต่างๆ ค่ะ
ขยะสีเขียวคือถังขยะเปียกเอาไว้ทิ้งเศษอาหารต่างๆ หรือใบไม้ที่ย่อยสลายง่ายเป็นต้น
สีแดงคือถังขยะอันตราย เอาไว้ทิ้งสิ่งของที่มีความอันตราย เช่น ขวดแก้วที่แตก ไฟแช็ก หรือก้อนถ่าน ไฟฉายเป็นต้น
เราควรแยกขยะให้ถูกต้องตามถังต่างๆ เพื่อจะได้ง่ายในการจัดการในลำดับต่อไป ขยะรีไซเคิลจะนำกลับมาใช้ได้